สวัสดีค่ะบีก็จะพาทุกคนมาดูสวนของบีนะคะ สวนครัวของบีค่ะ อืม เยอะมากเลยค่ะ ดกมากเลย เป็น cherry tomato นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เยอะๆนะคะ เห็นไหมเนาะ เยอะมากเลยค่ะ หวาน เก็บตรงนี้ อืมมันแตก อยากกินตรงนี้ก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เก็บกินกันค่ะ นี่ เดี๋ยวพาเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อืมหวานมาก อันนี้อันที่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีอีกอันนึง นี่ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นแตงนะคะทุกคนคะ โอ้ยลูกใหญ่ๆ อันนี้จะใหญ่ได้ขึ้นใหญ่ได้มากเลยนะคะ ยาวด้วยเนาะ เต็มเลยค่ะ ดอกกำลังเยอะ อันนี้เก็บกินไปเยอะแล้วนะคะ เก็บกินไปเยอะมาก ฝั่งนี้ก็จะมี อ่ามะเขือเทศลูกใหญ่ๆนะคะ เห็นไหมคะ ฝั่งนี้มีใหญ่ ฝั่งนู้นจะเป็นเชอร์รี่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกแบบนึงเนาะ อันนี้คือดกมาก เขียวชอุ่มเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บี อิน ยู เค นะคะกะวันนี้ก็กลับมาเจอกับบีอีกแล้วนะคะมื้อนี้บีก็นั่งอยู่นี่เนาะ อยู่ในสวนของบีค่ะทุกคนจ๋า เห็นบ่ อัน มะเขือเทศเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นบักแตงเนาะ บักแตงยาว แต่ว่าถ้ากินอ่อนๆอ่ะแซ่บดีนะคะกามื้อนี้บีก็มานั่งอยู่ในสวนเนาะ เพราะว่ามันวิวสวยค่ะทุกคนจ๋า เปลี่ยนสถานที่เนาะ เปลี่ยนหม่องนั่ง วันนี้ก็เว้าเป็นภาษาอีสานอีกแล้วค่ะ มา มาสไตล์บีอีสานอีกแล้วเนาะ กามื้อนี้บีก็สิมาเว้ามาแชร์ประสบการณ์ของเจ้าของเนาะจ้ะเนาะที่ว่า อ่า คลิปก่อนๆเนาะที่ว่าไปเฮ็ดอัน Sub English Sub เนาะค่ะ เว้า <laughs> เป็นคนที่เว้าบ่ค่อยรู้เรื่องจ้ะทุกคนจ๋า อ่า แต่ก่อนนี้เนาะบีเฮ็ดอันวิดีโอลงคลิปของบีไปเนาะ แล้วก็เฮ็ดเป็น English Sub กะเพราะว่าสิได้มีแบบเพื่อนๆที่ว่าอยู่ต่างประเทศอิหยังที่ว่าได้มาได้มาอันมาเบิ่งคลิปมาชมคลิปแล้วก็รู้เรื่องเนาะว่าบีเว้าอิหยัง แต่ว่า ตอนนี้ค่ะ บีเปลี่ยนใจแล้วบีสิบ่ลงบีสิบ่เฮ็ดอัน English Sub อีกต่อไปนะคะ เพราะว่า มันเฮ็ดให้บีมันเฮ็ดให้บีชีวิตบีมีปัญหาค่ะทุกคนจ๋าก็มันเป็นปัญหาที่ว่ามันบ่ได้ร้ายแรงอิหยังแต่ว่าบีบ่มักเนาะจ้ะเพราะว่าบีสิมีเพื่อนร่วมงานอะที่ว่าเพื่อนร่วมงานของบีเนาะบีเฮ็ดงานในครัวเนาะก็สิมีพวกเชฟๆทั้งหลายกับพวกที่ว่าเป็นอันเป็น manager อิหยังซี้เนาะถ้าเพื่อนๆมาอยู่ต่างประเทศก็สิรู้ว่ามันสิมีทุกงานสิมี manager เนาะจ้ะแบบว่าเป็นคนรับงานมาคนหาอิหยังซี้เนาะก็สิมีผู้หนึ่งเนาะ <coughs> ขออภัยด้วยค่ะเจ็บคอก็สิมีผู้หนึ่งเนาะที่ว่าเป็นอ่าเป็นเหมือนคล้ายๆ manager ที่ว่าแบบว่าอาจจะบ่แม่น manager แต่ว่าเป็นหุ้นส่วนที่ว่าจ่ายเงินไปนิดเดียวแล้วก็เขาเป็นหุ้นส่วนกับอันบริษัทเนาะจ้ะมันก็ผู้นี้ก็สิบ่ค่อยถือกับทอมปานใดเนาะจ้ะเนาะไอ้ทอมเนาะเขาก็สิเป็นแบบว่าเป็นคู่กัดกันมาตั้งแต่แต่ใดแต่ไรแล้วทีนี้พอบีเริ่มเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะแล้วทีนี้ก็มีไอ้ทอมเนาะเวลาบีไปเฮ็ดงานจั่งซี้เนาะบีก็อัดวิดีโอของบีแบบว่าเจ้าของไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดหยังซี้เนาะแล้วอยู่ๆค่ะมีมาบ่กี่มื้อเองค่ะประมาณสามสี่มื้อที่ผ่านมานี่เองแบบว่าเขาเขามาเบิ่งคลิปบีเนาะแล้วทีนี้เขาก็เอาไปเว้าค่ะผู้นั้นเนาะเขาเอาเอาคลิปบีไปเว้าแต่ว่าบ่ได้มาเว้าถึงบีเนาะแต่ว่าเว้าสิแบบว่าไปเว้ากับทอมอะไปเว้าแบบว่าคือเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดบ่ดีเลยอิหยังซี้เนาะทั้งๆที่เจ้าของก็บ่ได้เฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะก็สิมาเว้าให้ฟังประมาณนี้ค่ะเพราะว่าอันพอพอเขารู้เรื่องว่าบีพิมพ์อิหยังอิหยังซี้เนาะเขาก็สิเอามาเอามาเว้าโอ๊ยเว้าผิดอีกแล้วเอาไปเว้าในกลุ่มเอาไปเว้าในครัวแต่ว่าส่วนมากสิบ่ค่อยมีคนชอบอันคนนั้นดอกนะแต่ว่าอันมาเบิ่งเขามาเบิ่งคลิปของเราแล้วเอาไปเฮ็ดแบบว่าอันเอาไปเว้าเนาะจ้ะบีบ่ค่อยมักตรงนี้เนาะบีก็เลยคิดว่าบีสิบ่เฮ็ดอีกต่อไปบีสิบ่เฮ็ดอัน English Sub อีกแล้วบีก็สิเว้าเป็นภาษาอีสานแหน่ภาษาไทยเราแหน่เขาแล้วแต่ของบีแล้วแต่อารมณ์เนาะแล้วทีนี้ก็เพราะว่าเวลาบีเว้าจั่งซี้บ่มีคนรู้เรื่องค่ะในในที่ทำงานเนาะบ่มีคนรู้เรื่องว่าบีเว้าอิหยังก็เพราะว่าบีอยากให้มันเป็นส่วนตัวอันส่วนตัวที่แบบว่ามาเบิ่งคลิปของเราได้แต่อย่าเอาไปเว้าซี้นะ เพราะว่าเอาไปเว้ากับเรื่องงานเนาะเพราะว่าถ้าไผสิมาเว้าก็ช่างบีก็บ่ได้เงินอิหยังเนาะเพราะว่าแต่ว่าอันเรื่องที่ว่าเอามาเว้าแล้วเอาไปเป็นแบบเป็นส่วนงานส่วนหยังเอามาเฮ็ดให้แบบชีวิตของบีมันวุ่นวายกว่าเก่าจั่งซี้เนาะบีก็เลยคิดว่าบีสิบ่เฮ็ดอีกแล้วคิดว่าสิบ่เฮ็ดตลอดไป <laughs> มันอาจสิบ่ได้เรื่องสำคัญสำหรับเพื่อนๆเนาะแต่ว่าบีก็อยากมาระบายอยากมาเว้ามาอิหยังจั่งซี้เนาะนี่ก็เสียงยังแหบอยู่ค่ะเสียงยังแหบอยู่เนาะอ่ะแล้วไหนต่อค่ะแล้วเขาก็เอาไปเว้าเนาะมันก็สิมีหมู่อีกคนนึงแหละค่ะหมู่เป็นหมู่บีนี่แหละตอนนี้บีก็ลบหมู่ออกไปละลบหมู่ใน Facebook เนาะเพราะว่าบีสิมักโพสต์อันวิดีโอของบีลงใน Facebook มันก็สิมีเว็บไซต์เว็บหยังซี้ตอนแรกนางก็เป็นหมู่กับบีแหละทีนี้นางก็เอาไปให้อันผู้นั้นเบิ่งเอาไปให้ปุ๊บนางแต่ว่านางนางคือเป็นหมู่ที่ว่าเป็นดีสำหรับแบบหมู่เฮ็ดงานดีๆเนาะแต่ว่านางนางอาจสิบ่ได้ตั้งใจเอาไปให้อันคนนั้นเบิ่งเอาไปให้คนหุ้นส่วนคนนั้นเบิ่งเนาะนางคิดว่าอาจจะแบบมันม่วนไปแต่ว่าบีรู้ว่าเป็นไผแต่นางก็บ่ได้บอกเจ้าของดอกว่าเจ้าของเป็นคนเฮ็ดเนาะนางก็อันเขาเอิ้นหยัง guilty เขาเอิ้นหยังล่ะ อันรู้สึกผิดอยู่เนาะนางนั้นก็รู้จักรู้รู้สึกผิดอยู่แต่ว่า อ่าจักสิบอกจั่งใดดี บีก็นางบีก็ลบลบนางออกเนาะลบนางกับอันผู้สาวแล้วก็หมู่ทุกคนที่ว่าทำงานของบริษัทนี้เนาะบีลบออกหมดทุกคนเลยเนาะแบบว่าเวลาบีโพสต์หยังไปแบบบีตั้งค่าว่าอันสิบ่มีคนเห็นโพสต์ของบีได้ถ้าว่าถ้าถ้าแบบว่าบ่ได้เป็นหมู่กันซี้เนาะบีก็ลบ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 ทุกอย่างออกเลยเพราะว่าบีคิดว่ามันบีอยากให้มันเป็นแบบส่วนตัวของบีที่เอาแบบว่าเอาของบีมาเข้ามาเบิ่งแล้วก็เอาไปเว้าในที่เฮ็ดงานแล้วก็เอาแบบว่ามาเฮ็ดแบบให้มีปัญหาเนาะแบบว่าเอามาเว้ากับทอมซี้เนาะแบบว่าอันทอมเฮ็ดงานบ่ดีจั่งซี้เนาะมาบอกว่าให้ทอมต้องเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้จั่งซี้เพราะว่าอันทอมทอมทอมบ่ได้ไปเฮ็ดงานแบบว่าเป็นลูกจ้างของบริษัทเขาเนาะทอมเฮ็ดงานเป็นแบบเอาบอกต่อเนาะค่ะเนาะทอมเฮ็ดงานเป็นแบบว่าเจ้านายเป็นเจ้านายของตัวเองเนาะค่ะเนาะแบบว่าบ่ได้เป็นแบบเป็นลูกจ้างของบริษัทใดบริษัทหนึ่งเนาะแต่ว่าของบีเนี่ยของบีเป็นแบบว่าเป็นลูกจ้างที่ว่าอยู่ในรายชื่อของลูกจ้างเขา แต่ว่าทอมนี่เป็นแบบนายของตัวเองแม่นบ่เว้าถูกบ่เว้าถูกหรือบ่ถูกก็บ่รู้เด้อค่ะก็ค่ะก็ประมาณนั้นน่ะค่ะเพราะว่าทอมก็บอกว่าบ่ค่อยมักที่ว่าจะเฮ็ดแบบว่ามีคนมาเว้าจั่งซี้เนาะก็เลยขอบีแบบว่าอั่นบ่ต้องเฮ็ด English บ่ต้องเฮ็ดแบบอันอังกฤษซับแล้วจั่งซี้นะบีก็เลยบอกว่าเออโอเคบ่เป็นหยังเพราะว่ามันก็ง่ายสำหรับบีแหละถ้าบีบ่เฮ็ดอัน English sub เนาะมันก็สิเฮ็ดให้บีตัดต่อคลิปได้เร็วขึ้นกว่าเก่าเนาะจ้ะเนาะก็ตอนนี้ก็แล้วไป แต่ว่าบีก็มาเว้าซื่อๆเนาะเพราะว่าลางเทื่ออาจสิมีแบบว่าหมู่ๆเพื่อนๆเนาะอยากแบบว่าเห็นเว้าอยากรู้ว่าคำที่บีเว้าไปภาษาอังกฤษมันเขียนว่าจั่งใดจั่งซี้เนาะบีก็ขออภัยด้วยค่ะณตรงนี้เนาะเพราะว่าบีมันก็มันถ้าบีบ่เฮ็ดมันก็คือมันสิสะดวกสบายในชีวิตของบีกว่าเนาะเข้าใจบ่คะเพราะว่าอันจั่งใดล่ะเพราะว่าเฮ็ดไปแล้วมันเฮ็ดให้แบบว่าชีวิตของเจ้าของวุ่นวายกว่าเก่าเดือดร้อนกว่าเก่าอะมันก็บ่เฮ็ดเนาะก็จั่งซี้ก็สะดวกสบายกว่าค่ะก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังค่ะทุกคนจ๋าก็มีมาเว้าประมาณนี้แหละเนาะบีก็สิเว้าไปเมื่อยไปเนาะค่ะเพราะว่าอันวัคซีนอีกแล้วเว้าถึงเรื่องวัคซีนทุกคลิปเลย <laughs> เพราะว่าคลิปของอันวัคซีนของบีมันเฮ็ดให้แบบมันมีเฮ็ดให้ชีวิตของบีบ่ค่อยดีปานใดเนาะจ้ะเนาะเวลาจากคนที่ว่าเคยมีมีแบบแข็งแรงอะตั้งแต่ฉีดวัคซีนเข็มแรกไปนะตอนนี้คือบ่แข็งแรงอีกต่อไปเลยความรู้สึกคือมันบ่แข็งแรงอีกแล้วเนาะบีก็สิมาบอกก่อนเพราะว่าลางเทื่อนี่เวลาเว้าจั่งซี้มันเมื่อยมันเสียงแหบจ้ะทุกคนจ๋ามันบ่ได้แบบเจ็บคอนะแต่ว่ามันรู้สึกว่าเสียงแหบแล้วก็เว้าไปบ่ค่อยมีแรงเว้าออกไปเว้าเว้าออกได้บ่เต็มเสียงเนาะจ้ะเนาะก็จั่งซี้แหละค่ะทุกคนเห็นว่าเขียวเนาะเขียวเอิงเลิงเลย <laughs> เขียวเอิงเลิงพอเขียวเนาะจ้ะเนาะเห็นบ่ทางนี้ก็สิมีต้นอ่า มะเขือเทศลูกใหญ่ใหญ่ค่ะทุกคนบีบ่รู้ว่าเป็นพันธุ์อิหยังเนาะอันนี้ก็เป็นแตงค่ะ เห็นบ่แตงลูกน้อยๆแต่ว่าแซ่บๆเด้อค่ะ อันนี้ปลูกไว้เนาะจ้ะเนาะเห็นบ่วิวมุมเขียวๆค่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนมุมใหม่เนาะค่ะเนาะเปลี่ยนมุมแบบว่ามานั่งคุยนั่งเล่นกันเนาะคลิปนี้ก็บ่ค่อยมีหยังค่ะแต่ก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานก็ค่อนข้างสิเหงา ก็เลยเข้ามานั่งเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะเนาะก็อาจสิบ่เว้าบ่รู้เรื่องแหน่หรือว่าอาจสิแบบเว้าติดขัดแหน่เนาะจ้ะแต่ก็ขออภัยเนาะเพราะว่าบีก็เป็นคนจั่งซี้เว้าเว้าจั่งซี้เอง เป็นคนที่แบบว่าเว้าเร็วแต่พยายามถ้าถ้ามีเวลาสิแบบว่าณตอนเนี้ยบีพยายามที่จะบ่เว้าเร็วพอบีพยายามแบบนี้ ความรู้สึกคือมันติดอ่าง <laughs> ติดอ่างเว้าแบบผิดๆเพี้ยนๆแหมจ้ะเพราะว่าอันสมองบีคิดไปอีกอย่างหนึ่งว่า ปากมันเว้าออกมามันเว้าออกบ่ถูกคำแหมจ้ะทุกคนจ๋าเว้าแบบผิดๆถูกๆจักสิเว้าจั่งใดเนาะว่าบีก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังมื้อนี้กับข้าวบีก็เฮ็ดกับข้าวง่ายๆเนาะบีก็บ่ได้ว่าสิเฮ็ดคลิปแบบว่าเฮ็ดกับข้าวไปบีก็บ่มีเวลาเฮ็ดขนาดนั้นเนาะเริ่มคันแล้วจ้ะทุกคนจ๋าเริ่มคันจมูกเริ่มคันโตแล้วเด้อบัดนี้เพราะว่ามันมันมันเป็นแบบว่ามันมีหนามแม่นบ่มันมีขนๆหนามๆคันเริ่มคันแล้วเด้บัดนี้เริ่มคันจมูกแล้วเว้าถึงใดละอ้อเพราะว่าบีบีบ่ได้มีบีเป็นคนเฮ็ดกินอิหยังง่ายๆเนาะขนมปังปิ้งจั่งซี้ทาเนยทาหยังไปบีก็กินบีก็แล้วแล้วไปเนาะคาบหนึ่งเนาะแล้วทีนี้อันบีบ่สามารถเฮ็ดคลิปแบบว่าทำทำคลิปแบบว่าเฮ็ดอาหารแล้วก็นั่งกินกับอ้ายทอมเนาะเพราะว่าอ้ายทอมเลาก็ไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะก็สิมีก็น่าสิมีจ้ะเพราะว่าอ่าในอนาคตเนาะเพราะว่าบีกับอ้ายทอมมี plan สิกลับไทยเนาะจ้ะมี plan สิกลับไทยแล้วทีนี้ก็เพราะว่าสิไปอยู่กับพ่อกับแม่บ้านอยู่บ้านพ่อกับแม่บีเนาะแล้วบีบีกับอ้ายทอมก็มีมีห้องมีหยังอยู่พู้นเนาะก็สิว่าสิพากันกลับไปก็อยู่บ้านนอกค่ะ แต่ว่าสิพาให้เบิ่งเนาะชีวิตวิถีการชีวิตของพวกบีใช้ชีวิตกันแบบใดเนาะอ้ายทอมเลากินง่ายง่ายค่ะทุกคนจ๋ากินอ่าส้มตำกินปลาแดกปลาร้ากินหมดทุกอย่างค่ะกินได้หมดทุกอย่างแล้วบีก็สิอั่นเฮ็ดวิดีโอเฮ็ดวิดีโอให้ทุกคนได้เห็นเนาะจ้ะเนาะว่าพวกเราใช้ชีวิตกันแบบใดเนาะเพื่อนๆบ่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินบ่บิเสียงดังดังตรงนั้นบีว่าที่ว่าบีคันโตคันจมูกเนี่ยเพราะว่าเขาอั่นสีข้าวเนาะจ้ะถ้าบ้านถ้าบ้านเราก็เอิ้นว่าสีข้าวเนาะทีนี้อยู่นี่เขาก็เขาก็มีข้าวเป็นของเขาอะเป็นแบบเอาไว้เฮ็ดขนมปังเนาะจ้ะเนี่ยมาเฮ็ดอืมเขาเอิ้นจั่งใดล่ะมาเกี่ยวข้าวใช้ใช้เอาเครื่องเกี่ยวแหมจ้ะแล้วทีนี้ฝุ่นมันมาหลายเนาะฝุ่นมันมาหลายบีคิดว่ามันอาจสิเป็นเพราะอันนั้นเพราะว่าแต่ก่อนบีก็บ่ค่อยคันโตคันหยังปานใดแต่ว่าณช่วงนี้มาคือเริ่มคันคันแล้วเนาะก็น่าสิแม่นน่าสิเป็นอันนั้นแหละค่ะก็บ่มีอิหยังดอกค่ะเพื่อนๆจ๋าบีบ่รู้ว่าบีเบิ่งลุกเมื่อยๆบ่ <laughs> เพราะว่า เฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดงานมื้อละสิบห้า สิบสี่ สิบห้าชั่วโมงก็เมื่อยเมื่อยเติบค่ะล้าเบิ่ง อัน ถุงใต้ตาเนาะถุงใต้ตาก็ใหญ่เพราะว่าเมื่อยค่ะแต่ก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าอันนี้ก็เป็น real B นะคะแบบว่าอันตัวจริงของบีเนาะ ก็ จักสิให้แต่งไปไสเนาะเพราะว่าคนที่รู้จักบีเขาก็อัน รู้อยู่ดอกเนาะว่าบีเป็นจั่งใดเนาะหน้าตาของบีเป็นจั่งใดก็แต่งไปได้ก็ส่ำเก่าล่ะค่ะทุกคนค่ะจักอิหยังลอยมาเฮ้ย <laughs> ค่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ค่ะทุกคน คลิปของบีก็สิติงตองแหน่เด้อจ้ะเพราะว่ามันบ่ค่อยมีหยังเฮ็ดเนาะบีก็มานั่งคุยนั่งหยัง